สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
なんか始まったみてえだな。全員黙らせに行くか。
โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม My Hero Ultra Impact กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปลุยหอคอย VE Tower อันใหม่นะครับ Life Stage นะ นี่เลยครับสำหรับหอคอยที่เราจะไปลงในวันนี้นะครับ ซึ่งรอบแรกที่ผมลงได้นะครับ อันนี้ครั้งแรกเลยนะ ผมได้ rank เจ็ดนะครับ ซึ่ง ranking ตรงนี้นะครับผมต้องบอกก่อนนะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบเล่นพร้อมเพื่อนนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เห็นรายชื่อเพื่อนอยู่ใน rank ตรงนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าไอ้ ranking ตรงนี้เนี่ยมันจะมีแบ่งเป็นหลายห้องนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสังเกตนะจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหอคอย VE Tower เนี่ยส่วนมากนะครับตั้งแต่รอบที่แล้วเนี่ยเราได้อันดับดีมากเลยนะ แล้วก็ไปดูเพื่อนเรานะครับหรือว่าคนใน Facebook ที่โพสต์กันเนี่ยเฮ้ยทำไมเราไม่เห็นชื่อคนเหล่านั้นนะครับ ก็เพราะว่าไอ้ top ร้อยตรงนี้เนี่ยมันมีแบ่งหลายห้องนั่นเองนะครับ ก็สำหรับห้องของผมนะตอนนี้คะแนนผมอยู่อันดับ เจ็ด นะ ได้ แปดพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งอันดับ หนึ่งของผมเนี่ยก็ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะให้เพื่อนๆดูทีมที่ผมใช้นะครับ แล้วก็ run แรกของผมนะ แปดพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด แต้มนะครับ ว่า run ของผมเล่นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็จะมีแนวทางในการลงแต่ละด่านยังไงบ้างนะครับ แน่นอนนะครับ ห้องที่เราลงเนี่ยเราจะลงห้องระดับยากสุดนะครับสำหรับรอบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายความสามารถของบอสนะครับ แล้วก็พาเพื่อนๆไปลงทีละห้องเลยนะ ก็สำหรับห้องแรกสุดนะครับ บอสเนี่ยจะเป็นโมโมยาวโยโรสุนะครับ จุดเด่นของบอสในรอบนี้นะครับ เขาจะลด damage ที่ตัวเองได้รับนะครับ และอย่างที่สองสำหรับตัวละครไหนนะครับที่มี buff regenerate อยู่เนี่ย เวลาตีบอสนะครับ บอสจะติดลดเกราะทุกครั้งนะ นอกจากนี้นะครับ skill ที่บอสใช้เนี่ยเขาก็จะมี fix damage นะ ว่าจะโดน damage เท่าไหร่นะครับ คือพูดง่ายๆ ตัวละครที่มีความสามารถในการเพิ่ม defense แล้วก็ลด damage ที่ได้รับเนี่ยจะไม่มีผลกับบอสตัวนี้นะครับ เพราะว่า damage เนี่ยมัน fix อยู่แล้วนะ และถ้าบอสเลือดเหลือน้อยนะครับ เข้าสู่ Destroy Mode เนี่ยก็จะสามารถเพิ่มพลังโจมตีของตัวเธอเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวละครที่เหมาะแก่การเอามาลงบอสตัวนี้นะครับ คือ หนึ่ง ตัวละครที่มีความสามารถในการฟื้นฟู เอช พี สอง ตัวละครที่มีความสามารถในการ Regen เอช พี นะครับ หรือว่าเลือดเด้งเป็น turn ๆนะ แล้วก็อย่างที่ สาม ตัวละครที่มีความสามารถในการเพิ่ม Max เอช พี นะครับ ซึ่งตัวละครที่โดดเด่นที่สุดนะครับ ที่ผมว่าถ้าเกิดใครมีเนี่ยจะผ่านด่านห้องแรกสบายสุดเลยนะ ก็จะเป็นน้องเนจิเระนะครับ เพราะความสามารถ auto skill ที่สองนะครับ เฮ้เฮ้นะครับ เมื่อเริ่ม wave น้องเนจิเระเนี่ยจะสามารถเพิ่ม Regenerate เอช พี นะครับให้กับสมาชิกทุกคนได้เป็นระยะเวลา สาม turn นะ ถ้าเราใช้น้องเนจิเระนะครับ นั่นหมายความว่าเราการันตีเลยนะ ว่าทุกฮิตที่เราตีในช่วง สาม turn แรกนะครับ จะสามารถลดพลังป้องกัน ของบอสในด่านนี้ได้นะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่มีน้องเนจิเรนะครับก็ลองดูตัวละครอื่นนะครับที่มีความสามารถในการ regenerate เอช พี หรือถ้าเกิดใครที่ไม่มีตัวละครจริงๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมารี อี เอ็กซ์ Auto Skill ป้องกันได้นะครับ มันจะมีออฟที่สามารถ regen เอช พี ได้ ห้า turn อยู่นะครับตรงนี้ แต่ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ ถ้าเกิดใครจะมารีออฟหานะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับอาจจะต้องพึ่งพา Memory นะ แต่สำหรับคนที่ต้องการเน้นทำคะแนนเนี่ยยังไง Memory เนี่ยผมว่าควรจะเป็น Memory ที่เพิ่มอัตรา Critical นะครับจะดีที่สุดนะ ก็สำหรับโมโมะนะครับเป็นธาตุสีแดงนะครับเพราะฉะนั้นธาตุที่ได้เปรียบเนี่ยคือธาตุสีฟ้า แต่ตัวละครของผมนะครับต้องบอกว่าธาตุสีฟ้าเนี่ยมันมีจำกัดครับเพราะฉะนั้นตัวละครที่ผมใช้นะผมก็เลยเลือกเป็นน้องเนจิเรนะครับแล้วก็ตัว damage หลักนะครับจะเป็นคามินาริส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว debuff เป็นอาจารย์ aisawa นะครับซึ่งจากที่ผมลองเล่นมานะผมก็มี recommend นิดนึงนะคือบอสห้องแรกเนี่ยมัน fix damage นะครับแล้วก็ damage มันเป็น damage เอ โอ อี ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นตัวละครที่มีความสามารถในการหยุดนะครับไม่ว่าจะเป็น Paralyze หรือว่า Binding นะครับถ้า Seal อะไรพวกนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้ามีเนี่ยจะสามารถช่วยให้เราผ่านได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู fight ห้องแรกกันเลยครับ
油断しないようにしないとな。
カバーする。消させてもらう。カバーする。お前の姿は見えてるよ。
俺を頼れ。
ここで仕留める。
とっておきですわ。まだやれます。
これならどうですか？
一旦下がれ。カバーする。お前の姿は見えてるよ。
これは辛い。最高だ。
俺はドライアイなんだって。
後ろに下がってろ。
ต่อมานะครับเรามาดูห้องที่ สอง กันต่อเลยครับสำหรับห้องที่สองนะครับบอสเนี่ยจะเป็นดาบีนะครับเป็นธาตุสีแดงเหมือนกับห้องแรกเลยนะครับเพราะฉะนั้นได้เปรียบเนี่ยก็คือธาตุสีฟ้าหรือว่า เอ บี แอล นะซึ่ง จุดเด่นของห้องนี้นะครับคือบอสเนี่ยจะสามารถเพิ่มพลังป้องกันนะครับแล้วก็ความแรงของ skill ได้นะและเมื่อผ่าน turn สี่เป็นต้นไปนะครับความแรงของ skill แล้วก็ความต้านทานเลือดออกกับไฟไหม้เนี่ยของบอสก็จะลดลงนะครับนอกจากนี้บอสก็จะเลือดออกทุกครั้งที่รับ damage จากฝ่ายศัตรูที่มีผลเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดอยู่นะครับสำหรับ skill หลักของดาบีนะครับก็จะสามารถ burn ได้นะแล้วก็ยังสามารถเพิ่มพลังโจมตีกับ speed ของตัวเขาเองได้ครับส่วน Destroy Mode นะครับจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีกับ speed ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะแล้วก็ Plus Ultra Move เนี่ยความแรงก็จะสูงเป็นพิเศษครับส่วนลูกน้องนะครับในด่านนี้เนี่ยจะเป็น Muscular นะครับสำหรับ passive นะครับจะสามารถเพิ่มพลังป้องกันแล้วก็พลังโจมตีนะครับและหลังจาก turn สี่เป็นต้นไปจะเหมือนกับดาบีเลยครับพลังโจมตีกับความต้านทาน Burning กับ Bleeding เนี่ยก็จะถูกลดลงนะครับนอกจากนี้ทุกครั้งที่รับ damage จากฝ่ายตรงข้ามที่มีผลของการเพิ่ม Max เอช พี นะครับก็จะทำให้บอสเนี่ยติดสถานะเลือดออกนะและสุดท้ายถ้า Muscular ตายนะครับจะมอบเลือดออกให้กับ ตัวละครฝ่ายตรงข้ามทุกตัวละครด้วยนะครับสำหรับ skill หลักๆของ Muscular นะครับจะสามารถทำให้เป้าหมายเนี่ยติดเลือดออกได้นะครับนอกจากนี้ยังสามารถ taunt ศัตรูได้ด้วยนะแล้วก็จะมี skill ที่สามารถ buff ความแรงของ skill นะครับพร้อมกับลดอัตรา crit rate ของฝ่ายตรงข้ามถูกเป้าหมายได้ครับสำหรับ Destroy Mode ของ Muscular นะครับจะสามารถเพิ่ม speed ของตัวเขาเองกับ Plus Ultra Move เนี่ยก็จะมีความแรงสูงขึ้นเป็นพิเศษนะก็สำหรับด่านนี้นะครับ Recommend เนี่ยต้องมีความสามารถในการเพิ่ม Max เอช พี Up นะครับเป็น keyword ในการผ่านด่านนะแน่นอนว่าตัวละครที่มีความสามารถในการฟื้นฟู เอช พี Regenerate เนี่ยก็จะช่วยให้เราผ่านได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมนะครับสำหรับด่านนี้ที่ผมเลือกลงนะครับก็ บอสเนี่ยมันเป็นสีแดงใช่ไหมทั้ง สอง ตัวเลย ผมก็ใช้ตัวสีแดงนะครับ ทั้ง สอง ตัวเหมือนกัน แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยผมจะใช้เป็น bakugo ระดับ เอส อาร์ นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยได้จากอีเวนต์ล่าสุดนะครับ ผมก็อัพมาได้ค่อนข้างเยอะนะ Ability Board นะครับของผมเนี่ย route หลักนะครับ ผมก็ปลดมาถึงหน้า ห้า นะ ยังไม่ครบดีนะครับ ส่วน Prelude เนี่ยผมก็ปลดขั้น สาม นะ bakugo แน่นอนผมอัพเลเวล max สุดเท่าที่จับได้นะครับเลเวลเจ็ดสิบห้า นะสำหรับด่านนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวละครที่ผมใช้ลงเนี่ยไม่มีตัวไหนที่มีความสามารถในการเพิ่ม Max เอช พี เลยนะ แต่ว่าผมแก้ด้วยการ อี เอ็กซ์ Auto Skill นะครับ ตัวละครของผมเนี่ยมันจะมีติดเพิ่ม Max เอช พี มาด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้นะ หรือแน่นอนเราอาจจะใช้ Memory ช่วยเพิ่ม Max เอช พี ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทุกครั้งที่สร้าง damage เนี่ยก็จะทำให้บอสติดสถานะเลือดออกได้นะ ซึ่งสถานะเลือดออกนะครับมันไม่ทับซ้อนอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นขอแค่มีตัวใดตัวหนึ่งที่มีเพิ่ม Max เอช พี นะครับที่มีการโจมตีเป็นหมู่เนี่ยผมว่าเพียงพอแล้วนะสำหรับการลงด่านนี้นะครับ ก็สำหรับตัวละครที่ใช้ลงด่านนะครับ เอาจริงเพื่อนๆต้องปรับใช้ตามตัวละครที่เพื่อนๆมีอยู่นะ ก็สำหรับผมนะครับผมก็เลือกเป็นโทโรกิแดงที่มีความสามารถ Frostbite นะครับ แล้วก็จะมี kirishima นะครับเอามาแทงเอาจริงๆมันก็ช่วยได้ไม่มากนะครับ เพราะว่าแทงได้เนี่ยก็แทงได้แค่การโจมตีธรรมดานะครับ เพราะว่า skill ของบอสในรอบนี้นะครับทุกตัวเนี่ยมันเป็นการโจมตีแบบ เอ โอ อี นะ ส่วนตัวสุดท้ายกัจจังนะครับ เดี๋ยวยังไงผมว่าน่าจะต้องอัดเพิ่มแหละ ถ้าเกิดอยากจะทำคะแนนได้มากกว่าเดิมนะครับ โอเคก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู fight ที่ สอง กันเลยครับ
引き返すならまだ間に合うぞ。ここで動けなきゃ男じゃねえ。
ここからが本気だ。後悔するなよ。
それが個性か。なんで逃げるんだよ。てめえの
任せろ。
サミーだ。
すぐだ。一瞬で終わらせる。
ちょうどいいよ。お前は率先して殺した。俺言ってたよな、遊ぼうって。邪魔だ、どけ。
すぐだ。一瞬で終わらせる。
ちょうどいいよ。お前は率先して殺した。
すぐだ。一瞬で終わらせる。
ちょうどいいよ。お前は率先して殺した。
いい。
と一緒に。後悔したくねえ。こっからだ。俺はここ。レッドカウンター。どうした。気を取られと一緒に勢い余った。
後悔するなよ。
やがって。
よう、逃げられると思うな。
てめえの
任せろ。サミーだ。こっち。
パワー全開だ。
後悔するなよ。ここからが本気だ。悪いな。
俺はこ
余裕だな。もっと強いやつはいねえのか。
ต่อมาก็มาถึงห้องสุดท้ายนะครับสำหรับห้องสุดท้ายเนี่ยบอสเนี่ยจะมีเพียงแค่ตัวเดียวนะครับจะเป็นโอชาโกะ uraraka จังนะครับสีฟ้านะก็ต้องบอกว่าแตกต่างจากสองห้องแรกนะครับเพราะว่าสองห้องแรกเนี่ยจะเป็นสีแดงหมดเลยนะครับมีเพียงห้องสุดท้ายห้องเดียวที่เป็นสีฟ้านะครับสำหรับ uraraka จังนะครับ passive ทำอะไรได้บ้างจะสามารถลด damage burning แล้วก็ bleeding ได้นะครับนอกจากนี้ตัวเธอเองนะครับจะมีความสามารถในการ regen เอช พี ทุกๆ turn นะและทุกๆสอง turn นะครับเธอจะลด max เอช พี ตัวเธอเองพร้อมกับเพิ่มความแรงท่าไม้ตายนะครับของศัตรูนะทุกคนได้ครับเรียกได้ว่า buff ให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับตรงนี้แล้วก็ทุกๆสาม turn เธอจะเพิ่มพลังโจมตีของฝ่ายตรงข้ามทุกตัวนะครับพร้อมกับลด cooldown skill ให้ด้วยนะครับสำหรับ skill หลักนะครับท่าไม้ตายเนี่ยจะโจมตีแบบหมู่นะครับพร้อมกับเป็น damage fix นะนอกจากนี้ skill ธรรมดานะครับก็ยังเป็นโจมตีหมู่แล้วก็ damage fix เหมือนกันนะครับและสุดท้ายจะเป็น buff นะครับเธอสามารถเพิ่มพลังโจมตีตัวเธอเองได้นะครับและเมื่อเข้าสู่ Destroy Mode นะครับเธอจะเพิ่มความต้านทานสถานะผิดปกติเกือบทุกอย่างนะก็จะมี Confusion นะครับมึนงง Paralysis ไฟฟ้าช็อต Binding Lock นะครับ Freezing แข็ง Seal ห้ามใช้ skill แล้วก็ Fear นะครับซึ่งอันที่ผมเห็นว่าไม่มีอยู่เนี่ยก็คือ Frostbite นะไม่อยู่ในนี้นะครับก็สำหรับทีมที่ผมใช้นะห้องสุดท้ายเนี่ยผมจะใช้เป็นทีมนี้นะก็จะเห็นได้ว่าห้องสุดท้ายนะจริงๆถ้าจะให้ดีเนี่ยมันควรจะเป็นตัวละครสีเขียวนะเพราะว่าโอชาโกะเนี่ยมันเป็นสีฟ้านะแต่ว่าตัวละครสีเขียวใน ไอ ดี นะครับระดับ ยู อาร์ ที่ผมปั้นมาเนี่ยมีเพียงแค่ nejiro จังตัวเดียวนะแล้วก็ผมใช้ห้องแรกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่ผมเลือกใช้เนี่ยผมก็เอาตัวจัดเต็มใน ไอ ดี นะครับที่เหลือทุกตัวมาลงห้องนี้เลยนะแน่นอนนะครับตัว damage หลักของผมก็จะเป็น bakugo นะครับเพราะว่าได้ boost พิเศษของหอคอยในรอบนี้นะครับแล้วก็ผมเลือกใช้การ์ดเป็น Adventure Away นะครับซึ่งในทีมเนี่ยผมก็พยายามทำให้ได้ใกล้ห้าสีมากที่สุดนะก็จะได้เป็นสี่สีนะครับเพราะว่าผมมีโทโรกิฟ้าซ้ำกับ bakugo อีกหนึ่งตัวนะดังนั้นสีที่ผมเลือกเอาออกเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะครับเพราะว่ามันช่วยเพิ่ม Max เอช พี นะไม่ได้ช่วยเรื่อง damage นะครับโอเคก็สุดท้ายนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดู fight ของผมในรอบนี้กันเลยครับ
カバーする。行動に移ってもらおう。カバーする。お前の姿は見えてるよ。
任せろ。サミー。
カバーする。行動に移ってもらおう。
覚悟はいいな。もっと上げろ。
よく聞け。全員無事か。そうか、ならいい。
ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับหอคอย วี อี Tower ในรอบนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ารอบนี้เนี่ยเอาจริงเพื่อนๆน่าจะรู้สึกเหมือนผมนะ ด่านนี้เนี่ยมันไม่ยากเลยนะครับหอคอย Life Stage รอบนี้นะ ถ้าเทียบกับ Eraser รอบที่แล้วนะครับ บอกเลยว่า Eraser เนี่ยยากกว่าเยอะนะครับ ซึ่งผมก็หวังว่าคลิปของผมในวันนี้นะครับ จะช่วยให้เพื่อนๆจัดทีมเอาไปลงหอคอย วี อี ได้ดีขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับ แน่นอนนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็เพิ่งเป็นวันแรกๆนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าช่วงวันท้ายๆเนี่ยคะแนนมันน่าจะเดือดขึ้นกว่านี้อีกเยอะนะ ผมว่าถ้าเกิดจะติดอันดับต้นๆได้นะครับ น่าจะต้อง เก้าพัน บวกขึ้นเท่านั้นนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครชอบนะครับ เห็นว่ามีประโยชน์ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの。